สวัสดีครับอยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามครับ โอ้วันนี้ก็ ขับเจ้า สาม เอ็ม สาม เอ็ม ครับนี่ ขับรอเจ้าลงครับเจ้าลงก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ เอ่อ โอ้หิน หินยังเยอะเลย เดี๋ยวดูนะหิน โอ้ อันนี้ก็หิน จะคัดเอาแต่พวกหินเล็กๆนะครับหินใหญ่แบบนี้ หินใหญ่แบบนี้นี่คือเขาไม่เอา หินเล็กก็ประมาณนี้ครับที่จะเอา บางทีมันก็ หินใหญ่ประมาณนู้นก็เอาไปนะ มันแล้วแต่แล้วแต่ เขาตักมาน่ะ อืม อืม อืมตะปา โอ้ ที่เขาระเบิดหินไม่รู้มันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแคมป์คนงานนะ ตรงนู้นอ่ะ เจ้าสามเอ็มไม่รู้ว่าจะได้กี่เที่ยวนะวันนี้โอ้ไม่น่าเดินไปเลย อาดับเอออาดับ อืม ดูทำ เติมน้ำมันยากเลย ต้องยกดำถ้าน้ำมันหมดนี่ ซวยเลยครับ เติมยาก เดินเช็คเช็ครถก่อน เผื่ออะไรหลุด หลุดลุ่ย นี่ไอ้ฝานี่มันชอบหลุดนะ น่าจะแน่นแล้วมั้ง โอ้รถน้ำมันมาเติมน้ำมันให้แล้วครับ ต้องให้เขาไปเติมน้ำมันให้ก่อน เที่ยวแรก เวลาเท่าไหร่แล้ว แปดโมงยี่สิบสาม แปดโมงยี่สิบสามแล้วครับ ก็ประมาณน่าจะประมาณยี่ เอ้ยยี่ ประมาณเก้าโมงนี่แหละเราถึงจะได้ออก ช่วงนี้ก็เหมือนกับ ลิงลิงหลอกเจ้าอ่ะ หน่วยซุ่มหน่วยซุ่มเป็นหน่วยซุ่มครับ <laughs> ขับคันนู้นทีขับคันนี้ที ก็ <laughs> ซุ่มดูลูกน้อง <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น นี่ นี่ นี่แหละคือการใส่ วิ่งหินใหญ่ โอ้ ยังไม่ได้โกนหนวดเคราออก หมดเท่เลย งานนี้ก็วิ่งยาวๆ ประมาณ เจ็ด เจ็ดปีมั้ง วิ่งไปแล้วสามปี อืม หินยังเยอะ เออ เออเจริญเจริญเนอ ขอให้เจริญเจริญ <laughs> อืม เออ ดูกันยาวๆเลยครับ คือเขาไม่ให้ติ ติใช่ไหมตอนเวลาถ่ายคลิปให้ชม ติชมเขา ก็ วาง วางนิ่ม จน จนประมาณว่า เออ แผ่นทะลุโอ้แผ่นทะลุ เอ่อจนกระบะจะทะลุแล้ว โอ้รถน้ำ โอ้วิ่งมาสเปรย์ให้ถึงนี่เลยครับ ดูโอ้อย่างเท่อะ <laughs> เออ น่าจะสเปรย์ถึงนี่แล้ว ก็ กระบะก็ทะลุไปแล้วครับเรียบร้อย ขึ้นไปดูเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนไม่ทะลุแรงแต่นี้ทะลุแรง เรียบร้อยไปตามท้องเรื่อง อ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ